เทศบาลตำบล khuanniang ภายใต้การบริหารงานโดยนายสุภกิจพงษ์อักษร นายกเทศมนตรีตำบล khuanniang ขอรายงานผลการดำเนินงานของเทศบาลตำบล khuanniang ในรอบเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ เทศบาลตำบล khuanniang โดยนายสุภกิจพงษ์อักษร นายกเทศมนตรีตำบล khuanniang เป็นประธาน ประชุมรับฟังและร่วมแสดงความคิดเห็น กรณีการกำหนดจุดผ่อนผันในการจำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะ บริเวณถนนพรหมมีสุขและถนนรัฐภูมิ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง ตามนโยบายกระทรวงมหาดไทย หนึ่งท้องถิ่น หนึ่งตลาดสีเขียว ซึ่งมติในที่ประชุมเห็นชอบให้ถนนบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่กำหนดจุดผ่อนผัน โดยมีคณะผู้บริหาร ปลัดอำเภอ รองปลัดเทศบาล เจ้าหน้าที่ตำรวจ สาธารณสุขอำเภอ กรรมการชุมชนที่ หนึ่งถึงห้า พนักงานเทศบาลและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงกัน ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชินี เทศบาลตำบล khuanniang เทศบาลตำบล khuanniang โดยนายสุภกิจพงษ์อักษร นายกเทศมนตรีตำบล khuanniang คณะผู้บริหาร พร้อมด้วยประธานสภา สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล และพนักงานเทศบาล ร่วมพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลประเพณี ห้า ธันวามหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งการแข่งขันฟุตบอลประเพณี ห้า ธันวามหาราช จะทำการแข่งขัน ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ และจะมีการชิงชนะเลิศในวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกีฬาอำเภอ khuanniang เทศบาลตำบล khuanniang โดยนายสุภกิจพงษ์อักษร นายกเทศมนตรีตำบล khuanniang มอบหมายให้นายวัชระศรีประสม รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยกองช่างและพนักงานป้องกัน ลงพื้นที่ถนน khuanniang ห้วยลึก บริเวณโค้งวัด khuanniang เพื่อดำเนินการขุดลอกทางระบายน้ำ เพื่อให้น้ำไหลได้สะดวกในช่วงฤดูฝน ป้องกันปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่เขตเทศบาลตำบล khuanniang เทศบาลตำบล khuanniang โดยนายสุภกิจพงษ์อักษร นายกเทศมนตรีตำบล khuanniang นายวัชระศรีประสม รองนายกเทศมนตรีตำบล khuanniang พร้อมด้วยประธานสภา ปลัดเทศบาล และพนักงานเทศบาล ลงพื้นที่ถนน khuanniang ห้วยลึก บริเวณโค้งวัด khuanniang เพื่อดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำ ช่วยระบายน้ำออกจากพื้นที่ และติดตามสถานการณ์น้ำ เฝ้าระวัง เตรียมความพร้อมในพื้นที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเตรียมกระสอบทรายให้บริการประชาชนหากเกิดอุทกภัย เนื่องจากฝนตกหนักในพื้นที่เทศบาลตำบล khuanniang เทศบาลตำบล khuanniang โดยนายสุภกิจพงษ์อักษร นายกเทศมนตรีตำบล khuanniang นายวัชระศรีประสม รองนายกเทศมนตรีตำบล khuanniang พร้อมด้วยผู้เชี่ยวชาญเรื่องน้ำประปา และพนักงานเทศบาล ร่วมลงพื้นที่หาแนวทาง เพื่อใช้น้ำบาดาลบริเวณโรงฆ่าสัตว์ นำมาแก้ปัญหาน้ำประปาไม่เพียงพอบริเวณพื้นที่ชุมชนที่หนึ่ง ช่วงฤดูแล้ง ณ โรงฆ่าสัตว์เทศบาลตำบล khuanniang เทศบาลตำบล khuanniang โดยนายสุภกิจพงษ์อักษร นายกเทศมนตรีตำบล khuanniang เปิดการประกวดเขียนเรียงความ และประกวดวาดภาพระบายสี ในหัวข้อ รัชกาลที่ เก้า ในหลวงในดวงใจ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในงานประเพณี ห้า ธันวามหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยมีโรงเรียนต่างๆในพื้นที่อำเภอ khuanniang ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน จำนวน เก้าสิบหก คน ณ โรงเรียนบ้าน khuanniang เทศบาลตำบล khuanniang โดยนายสุภกิจพงษ์อักษร นายกเทศมนตรีตำบล khuanniang เป็นประธานเปิดนิทรรศการ น้อมรำลึกในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในงานประเพณี ห้า ธันวามหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยมีคณะผู้บริหาร ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ ประธานชุมชน ประธานกลุ่มอสม พนักงานเทศบาล และครู นักเรียน โรงเรียนวัดไสใหญ่ เข้าร่วมพิธีเปิด ณ ศูนย์เรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นเทศบาลตำบล khuanniang สำหรับนิทรรศการ น้อมรำลึกในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในงานประเพณี ห้า ธันวามหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดให้เข้าชม ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน จนถึงวันที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา จนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ ศูนย์เรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น เทศบาลตำบล khuanniang เทศบาลตำบล khuanniang โดยนายสุภกิจพงษ์อักษร นายกเทศมนตรีตำบล khuanniang ร่วมประชุมสรุปสถานการณ์อุทกภัย ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก พื้นที่อำเภอ khuanniang โดยมีนายวินิตเทพนิต นายอำเภอ khuanniang พร้อมด้วยที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา พัฒนาชุมชนจังหวัด และผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมอำเภอ khuanniang และร่วมกันลงพื้นที่บริเวณโค้งวัด khuanniang ถนน khuanniang ห้วยลึก เพื่อดูสภาพพื้นที่การระบายน้ำ พร้อมทั้งเสนอแนวทางการแก้ปัญหาในพื้นที่ เทศบาลตำบล khuanniang ขอจบการรายงานผล การดำเนินงานกิจกรรมโครงการต่างๆ ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วพบกันใหม่ในเดือนถัดไป